ปีนี้รู้สึกว่า ฝน มาตามกันเท่าไหร่นักนะครับ นี้ก็เป็นการเจริญเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆนี้เป็นมะม่วง ที่อยู่ในแปลงเดียวกันที่เราเข้ามาตอนเช้า
เพื่อนๆดูความดก ก็ไม่เหมือนกันเกือบทุกต้นนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ กันเท่าไหร่นักนะครับ นี้ก็เป็นการเจริญเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆนี้เป็นมะม่วง ที่อยู่ในแปลงเดียวกันที่เราเข้ามาตอนเช้า
นี้เราก็อยู่ในแปลงมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองอยู่นะครับเพื่อนๆ แปลงนี้กันเท่าไหร่นักนะครับ นี้ก็เป็นการเจริญเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆนี้เป็นมะม่วง ที่อยู่ในแปลงเดียวกันที่เราเข้ามาตอนเช้าวันนี้เอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆวันหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
มันสำปะหลังอยู่ เรายัง ไม่ได้เก็บผลผลิตจากมันสำปะหลังเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาอยู่กับ
เอานะครับแต่เป็นอีกคนละมุม เราแบ่งคนละมุมเพราะว่ามันหลายหลายไร่นะครับประมาณ15ไร่นะครับแปลงนี้ครับสำหรับ
เพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆนี้เป็นมะม่วง ที่อยู่ในแปลงเดียวกันที่เราเข้ามาตอนเช้า
ความแตกต่างแต่ละต้นนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ความดก อาจจะไม่เหมือนนี้เราก็อยู่ในแปลงมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองอยู่นะครับเพื่อนๆ แปลงนี้แปลง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองอีกแปลงหนึ่งที่เรายังไม่ได้กู้มันสำปะหลังออกเลยนะครับ ตอนเป็นมะม่วง น้ำดอกไม้ เบอร์4นะครับที่ผสมประสานกัน ส่วนมากแล้วจะเป็นน้ำดอกไม้พันธุ์สีทองนะครับกำหนด และก็มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เขาเพื่อนๆดูความดก ก็ไม่เหมือนกันเกือบทุกต้นนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ
เอานะครับแต่เป็นอีกคนละมุม เราแบ่งคนละมุมเพราะว่ามันหลายหลายไร่นะครับประมาณ15ไร่นะครับแปลงนี้ครับสำหรับ
อาจจะไม่เท่ากันนะครับ เป็น มะม่วงที่ เป็นมะม่วง น้ำดอกไม้ เบอร์4นะครับที่ผสมประสานกัน ส่วนมากแล้วจะเป็นน้ำดอกไม้พันธุ์สีทองนะครับกำหนด และก็มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เขานี่เป็น มะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองนะครับเป็นคนละแปลงนะครับเพื่อนๆ แปลงนี้เรายังปลูกเพื่อนๆดูความดก ก็ไม่เหมือนกันเกือบทุกต้นนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ครับ ยาวเหยียดไป ถึงนาข้าวเลยนะครับเพื่อนๆ
เอานะครับแต่เป็นอีกคนละมุม เราแบ่งคนละมุมเพราะว่ามันหลายหลายไร่นะครับประมาณ15ไร่นะครับแปลงนี้ครับสำหรับ
นี่เป็น มะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองนะครับเป็นคนละแปลงนะครับเพื่อนๆ แปลงนี้เรายังปลูก
เอานะครับแต่เป็นอีกคนละมุม เราแบ่งคนละมุมเพราะว่ามันหลายหลายไร่นะครับประมาณ15ไร่นะครับแปลงนี้ครับสำหรับ
นี้เราก็อยู่ในแปลงมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองอยู่นะครับเพื่อนๆ แปลงนี้ได้รับน้ำฝน จาก ธรรมชาติ อย่างต่อเนื่อง ในส่วนนี้ก็อาจจะมีบางต้น ปีนี้รู้สึกว่า ฝน มาตาม นี้เป็นการเจริญ อย่างธรรมชาติจากแปลงมะม่วง ของเรานะครับ
เข้าไปดู ข้างล่างกันบ้างนะครับเพื่อนๆครับผม เดิน เข้าไปดู ข้างล่างกันนะครับเพื่อนๆ
ความแตกต่างแต่ละต้นนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ความดก อาจจะไม่เหมือน
เอานะครับแต่เป็นอีกคนละมุม เราแบ่งคนละมุมเพราะว่ามันหลายหลายไร่นะครับประมาณ15ไร่นะครับแปลงนี้ครับสำหรับ
มันสำปะหลังอยู่ เรายัง ไม่ได้เก็บผลผลิตจากมันสำปะหลังเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาอยู่กับ
เข้ามาแปลงมะม่วง น้ำดอกไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากช่วงเช้าเรามารอบหนึ่งแล้ว วันนี้ เรา
กำหนด และก็มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เขา
วันนี้เอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆวันหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
นี้เราก็อยู่ในแปลงมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองอยู่นะครับเพื่อนๆ แปลงนี้
เข้ามาแปลงมะม่วง น้ำดอกไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากช่วงเช้าเรามารอบหนึ่งแล้ว วันนี้ เอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆวันหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
เพื่อนๆดูความดก ก็ไม่เหมือนกันเกือบทุกต้นนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ
เพื่อนๆครับ วันนี้ในช่วงบ่าย นี่ก็เกือบจะค่ำแล้วนะครับเราจะ เพื่อนๆครับ วันนี้ในช่วงบ่าย นี่ก็เกือบจะค่ำแล้วนะครับเราจะเข้ามาแปลงมะม่วง น้ำดอกไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากช่วงเช้าเรามารอบหนึ่งแล้ว วันนี้ เรา
เพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆนี้เป็นมะม่วง ที่อยู่ในแปลงเดียวกันที่เราเข้ามาตอนเช้า
กำหนด และก็มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เขา
วันนี้เอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆวันหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
ปีนี้รู้สึกว่า ฝน มาตาม นี้เป็นการเจริญ อย่างธรรมชาติจากแปลงมะม่วง ของเรานะครับกำหนด และก็มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เขา ครับ ยาวเหยียดไป ถึงนาข้าวเลยนะครับเพื่อนๆเติบโตอย่างธรรมชาตินะครับ ก็ในอีกส่วนหนึ่งก็ยัง เจริญงอกงามอย่างสม่ำเสมอนะครับ
เอานะครับแต่เป็นอีกคนละมุม เราแบ่งคนละมุมเพราะว่ามันหลายหลายไร่นะครับประมาณ15ไร่นะครับแปลงนี้ครับสำหรับ
ได้รับน้ำฝน จาก ธรรมชาติ อย่างต่อเนื่อง ในส่วนนี้ก็อาจจะมีบางต้นได้รับน้ำฝน จาก ธรรมชาติ อย่างต่อเนื่อง ในส่วนนี้ก็อาจจะมีบางต้น
วันนี้เอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆวันหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
เพื่อนๆดูความดก ก็ไม่เหมือนกันเกือบทุกต้นนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ นี้เราก็อยู่ในแปลงมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองอยู่นะครับเพื่อนๆ แปลงนี้
วันนี้เอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆวันหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
ความแตกต่างแต่ละต้นนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ความดก อาจจะไม่เหมือน ความแตกต่างแต่ละต้นนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ความดก อาจจะไม่เหมือน ความแตกต่างแต่ละต้นนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ความดก อาจจะไม่เหมือนได้รับน้ำฝน จาก ธรรมชาติ อย่างต่อเนื่อง ในส่วนนี้ก็อาจจะมีบางต้น นี้เป็นการเจริญ อย่างธรรมชาติจากแปลงมะม่วง ของเรานะครับ
แต่ละต้นก็ดกไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี้เป็นมะม่วง
มันสำปะหลังอยู่ เรายัง ไม่ได้เก็บผลผลิตจากมันสำปะหลังเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาอยู่กับ
เพื่อนๆครับ วันนี้ในช่วงบ่าย นี่ก็เกือบจะค่ำแล้วนะครับเราจะ